เนาะ
แต่ว่าคุยก็สิคุยอยู่
เพิ่นคุยกัน
แต่ว่าให้เอาแบบปุ๊บปั๊บที่ว่ามาขอมาแต่งหั้นบ่ได้
บ่เอาแล้วเนาะบัดนี้
แม่น ยังบ่พร้อม
อืมอืมๆ
โดย ๆ
การที่ว่าเราใช้ชีวิตคู่ก็คือผ่านมาแบบเจอแล้วแบบเมื่อย แบบเราเฮ็ดหยังก็ยาก
อื
การที่ว่ามีชีวิตคู่
ม อ่าเว้าง่ายๆเนาะก็คือแบบว่าชีวิตคู่กับโสดตัวใดดี
โดย
ก็สิเป็นโสด แบบเราอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด แบบหาเงินหาคำ เราอยากใช้ก็ใช้ เราบ่อยากใช้ก็แล้วแต่ แบบข้าวน้ำเราอยากกินก็กินนะ แบบบ่ยาก แบบถ้ามีชีวิตคู่เราก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนู่นนู่นนี่นี่
แม่น
แบบมันยาก
เอาใจบ่อืมสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมานี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเปะหูเปะตาที่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ทงไร่ทงนาพี่ละก็มานี่ก็มาทางพี่ละอันบ้านน้องอ่าเจมมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือว่าเป็นเมียของพ่อเฒ่าพายน่ะเนาะหลายคนหลายคนก็อาจสิฮู้จักอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็สิมาดินมาหัวมาโอมาลมดินน้ำเพิ่นนี่ก็น้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่าได้ยินได้ยินข่าวยินข่าวจากเพิ่นอยู่พี่น้องก็คือว่าทางเพิ่นนี่อ่าได้เลิกได้ลากันแล้วบ่ได้ว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้ก็สาวเนาะก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเคพ่อพี่น้องเนาะมาฮอดมาถึงที่เถียงไร่เถียงนาหรือว่าบ้านของน้องแล้วเนาะอ่าโตมันโอ้เครื่องปลูกเครื่องพังมันเต็มเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องบวบมักบวบสบายดี
โดย สบายดี
โดย
น้องแจมมี่คนงาม
<laughs> เห็นไหมบ่เอ่ยอ่ากินข้าวกินน้ำได้บ่
โดย กินแล้วนะ
อืมโดยเป็นอะไรข้าวนา
อืม ก็งามอยู่ปีนี้ก็
โอ้เกี่ยวแล้วบ่
แม่น เกี่ยวแล้ว
เพราะว่าเห็นโตพ่อพี่น้องข้างหลังเพิ่นเนาะอ่า
เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้เรียบร้อยแล้ว
แม่นเครื่องทงแล้วบ่
ก็เกือบแล้วแหละ
เกือบแล้ว <laughs> โดย
เกี่ยวแต่โดนน่ะบ่
ก็บ่ได้โดนปานใดดอก หาก็เกี่ยวหว่างใดนี่แหละ
อืม
หว่างทิตย์หลังนี่แหละ หากว่าช่วงนั้นฝนตกแหน่เดะก็เลยหยุด
โอ้โดยโดย
แบบยืดๆแบบว่ายืดๆหย่อนๆ เกี่ยวบ่เสมอเนาะ
โดย โดย
บัดนี้คือสิเกี่ยวเสมอแล้วฝนก็บ่ตกหลายมื้อหลายวันแหละ
แม่น
เลยแล้วล่ะคุมื้อนี่ คุมื้อนี่จั่งใด
ก็สบายดี
สบายดี <laughs> คู่คิงเด้ซะ
โดย อือ บ่ได้มีแล้ว
เอ้าเลิกลากันได้บ่
แม่น
อื
โอ้
ม
น้องจิมมี่โจด โสดเด้อ
โอ้โสดได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
<chuckles> แม่น
โดย
อืมเฮิงเติบแล้วบ่เลิกลากัน
ก็ได้หลายมื้อเติบเลยแหละ
อื
สามสี่มื้อน่าสิเข้าห้ามื้อแหละ
ม โดยโดยต่างคนต่างไปเนาะ
โดย
อืมเอาเฮือนซานลานเป็นเลยซะละ
เพิ่นก็เอา
เอาบ่
โอ
โอ้เพิ่น้ยังบ่ได้มาม้างหรือว่าดื้อเอา
เพิ่นก็ว่าตกแลงพู้นแหละ
โอ้ตกเลข
โอ้ เรือนชานนั้นแป้นนี่เพิ่นเอาเมือ
อืม
เพิ่นบ่ให้น้องเจมมี่
บ่
อืม แทนที่มันสิแบบมันปลูกอยู่นี่แหละเนาะ
อืม
ถ้าเป็นไม้ก็ไคอยู่เนาะ มันสิบ่มีความเสียหายหยังเดะ
ก็เสียหายอยู่ก็ได้ไม้อยู่ทั้งส่วนเทิงหั้นแหละกับหลังคาเนาะอืม
แม่น ถ้าเพิ่นม้างเมือบ่ทุบไคอยู่เนาะ เราสิมุงเอา
<laughs>
<laughs> อา
น้องจิมมี่ก็อย่าให้เพิ่นทุบเลยเนาะ <laughs> เจ้าเอาหลังคาข้อยเอาดิน <laughs>
อือ บ่ได้ดอก
ห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะอืมโดยต่างคนต่างไปบ่ได้เสียไผให้ไผบ่
ก็มีแต่ว่าบ่อยากให้ถามถึงแล้วแบบนั้นหั้น
อืมโดยต่างคนต่างไปแล้วเนาะ
เขาบ่ให้ถามถึงแหละ อืม
อืมขาดกันแล้วถือว่าบ่กลับหากันแล้วอืมโดยโดย
แม่น แบบขาดกันแล้ว อยู่ไผอยู่มัน บ่ต้องเกี่ยวพันกันเนาะ เรื่องเก่า
แม่น แบบ เขา
อืม
ว่าซั้นซะ
บ่อยากให้เว้าเรื่องเก่า บ่ให้รื้อฟื้นอันเก่ามาแล้ว เพราะว่าน้องก็บ่อยากเว้ามาแล้ว
อืม
เก่า จบแล้วก็จบ
อือๆๆๆจบกันเนาะ
แม่น
อือ
อืมโดยโดย
เรื่องผ่านไปแล้วก็เอาเรื่องใหม่ สิ่งที่ดีดีเข้ามาในชีวิต
แม่น
แม่นๆเริ่มต้นใหม่เนาะ
แม่น
แม่น
อืม
เรื่องใดมันบ่ดีผ่านไป เอาเครื่อง ความใหม่เข้ามา
แม่นๆ
อืม น้องจิมมี่ต้องเริ่มต้นใหม่เนาะ
แม่น
นับหนึ่งใหม่ <chuckles>
อายุเท่าไรแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้
ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ
เจ้าหั้นแหละโอ้สิบหกสิบเจ็ดหนึ่งเนาะสาวแก้ว
อืม แม่น
ตอนนั้นเอากับเพิ่นนี่คือประมาณ
สิบห้า
สิบห้าเนาะ
สิบห้า
อืม
โอ้
ระยะปีหนึ่งซะอืมโดยโดยก็คือว่าคือว่าเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตคู่มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะน้องจิมมี่เนาะ
แม่น
อืมบ่มีไผอยากเป็นฮ้างเป็นหม้ายดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
เอ่อความหมายบ่เข้าใจกันหั้นแหละต่างคนก็ต่างไปต่างคนก็ต่างสร้างอนาคตกันต่อไปอีกแล้วก็มีหมาดหมางกันอีก
โดย
ก็คือว่าแบบอ่าตัดสินใจเลิกกับเพิ่นแล้วคือว่าทางน้องนี่สิไปหาเงินหาคำหรือว่าจั่งใด
ก็ยังบ่รู้ อันนี้ก็บางทีก็ว่าสิไปหากบ่มีไผอยู่นำแม่
อืมบ่มีคนอยู่นำแม่เนาะ โอ้
ก็
โดยโดย
บ่มีคนอยู่นำแม่นก็แม่น อีกอย่างก็ทันได้แล้วข้าว แต่ว่าได้ก็ข้าวเปลี่ยนใจจักเนาะ
เออ แม่นจะว่าเปลี่ยนใจไปจ้ะ
ก็คิดอยู่บ่ คือจะไปไทยไปหยังอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดบัตร ยังบ่มีบัตร
อื
อืม
มถ้าว่ามีบัตรแล้วก็สิไปแม่นบ่
แม่น
อืมโดยโดย
น้องเพิ่นก็เป็นคนอารมณ์ดีเดะ ร่าเริงเนาะ
<laughs> คือว่าอารมณ์ดีเพราะว่าเพิ่นก็ยังแน่นหนาอยู่เด้เนาะอันสาวแก้วอายุสิบหกปีพี่น้องเอ้ยก็คือว่าอนาคตยัง
แม่น สิบหกสิบเจ็ดเพิ่นว่า สิบหกสิเข้าสิบเจ็ดบ่
ยาวไกลอื
อ๋อ
ม
ยังจักเดือนแล้วสิฮอดสิบเจ็ด
ก็ประมาณตกประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
โอ้ สิบหกครึ่ง
สิบกครึ่งบ่ <laughs> ยังบ่เต็มหน่วยอ่า
<laughs> อา แม่น หาก็ได้ครึ่งหนึ่ง
บกครึ่ง
อืม ก็น้องเพิ่นก็ไปเลิกราแล้วก็ยังแจ่มยังงามคือเก่า
โอ้เนาะสาวขึ้นใหม่แล้วอะอ้าวแล้วอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่มีจักคนซะละ
แม่น
อันนี้ก็อ้ายมาก็ประมาณ น้องมาช่วยพร้อมก็ประมาณห้าหกคนนี่แหละ
อืมก็หลายคนอยู่เด้เนาะอ่าคนถือว่าหลายอยู่เลยเพราะว่าอันปั้นแล้วบ่ข้าวน้ำก็ได้
แม่น ยัง ยังบ่ทันปั้นพอเทื่อ
อืม
ถ้าปั่นบาดเดียวบ่
อันนี้ก็ประมาณเกี่ยวตัวสุกเบิดก็สิปั้นคือกันนั่นแหละ แบบขี้คร้านเหยียบเอาไปกินนะ
อืม
เมื่อย
โอ
อ๋อ้
เลยก็สิปั้นคือกัน
คือว่าข้าวน้ำนี่เบิดแล้ว
แม่น
โอ
อืม้ ก็ดีได้ข้าวสุกทันเนาะ
แม่น
ข้าวบ่สุกก็ได้ซื้อกินแม่นบ่
อ่า น้องเจมมี่นี่คนบ้านนี้บ่
แม่น ปกติก็อยู่นานกเขียน แต่ว่าบ่มีดินอยู่พู้น ขายเบิดแล้วก็เลยออกมาอยู่นา
โอ
อื้ ม
นาเจ้านี่ อันนี้นี่แม่นนาเนาะ
แม่น
โอ้
เรือนก็แม่น นาก็แม่น
อยู่นำกัน
แบบ
เพราะว่าอยู่นี่ส่วนหลายเฮือนได้ซะ
เรือนก็อันนี้แหละ ม้างมาแต่บ้าน
อืมถือว่าบ่มีแล้วอยู่ในบ้าน
บ่ บ่มีแล้ว
โอ้ แต่ว่า
อืม
ว่ายกย้ายอิหยังก็มาเลย โอ้ ย้ายมาขึ้นกับบ้านนี้แล้ว
แต่ก็ขึ้นก็ขึ้นกับบ้านนั้นคือเก่า บ้านนานกเขียนคือเก่า
นั่น โอ
แบบสำมะนง้สำมะโนก็ขึ้นอยู่พู้นคือเก่า
สมโนครัวสมโนครัวขึ้นในบ้านพู้นเนาะ
แม่น
โอ้ แบบเสียหั้นเสียนี่ก็เมือพู้น
ถ้าวันนี้ให้ก็เสีย
แม่น อยู่บ้านคือเก่านานกเขียนคือเก่า
อืม แบบอันนี้หมายถึงว่ามานา
อืม กลิ่นเหม็นยังว่าเฮ้ย
อ้าว นี่
หึดอกมะทันบ่อื
ดอกกะทัน แม่น
ม
มาอยู่ร่มกะทันเด้
อืมๆๆบ่จะเหม็นมาอับเนาะฝน
แม่น
เอาไปอยู่พู้นก็ได้คันถ้ามันเหม็นอยู่นี่ย้าน
สิตกแล้วได้เนาะมีเอ้ยหึ เอออย่าดอกบ่ยกยากก็อย่าเนาะ
ได้คือกันแม่น
คุยดิดนิดหน่อยนะเอ้ยก็ได้
ฝนสิตกแล้วไดบัดนี้น่ะ
อืมข้าวเจ้าเก็บแล้วบ่บัด
คือครึ้มๆเนาะ
ยังหั้นแหละ ก็อันนี้แล้วก็กินข้าวแล้วก็ว่าสิลงจักหน่อย
กินกับหยังกินนี่นะ
อืม
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อืมพอหลายอยู่เลยแถวนี้เนาะไปไปหา
หลาน
โอ้นึกว่าเจ้า
บ่
เพิ่นเกี่ยวข้าว
อืมเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
คือว่างัวควายก็มีบ่
มีเอาของเขาน้าบ่าวมาเลี้ยง
อืม โอ
เลี้ยงเอาลูกมั้น
งัวเพิ่น
แม่น
บ่แม่นงัวเจ้าอืมเลี้ยงไม่ออกอ่าใหญ่เพลูกเดี๋ยวก็ปันกันอืมโดยโดย
อ้าว บัดนั้นว่า นาบ่งได้ซะ อันว่าประตูพาเรา อั่น เฮ็ดน่ะ
อยู่ลุ่ม
โอ้ คิดว่าอยู่นี่
ก็ต่อกันนี่แหละ อยู่หม้องลุ่มที่ว่าเกี่ยวแล้วหั้นแม่นแหละเพิ่นเกี่ยวไว้
อืมหน้าเพิ่นบ่นะ
ก็นาแหละเพิ่นเฮ็ด ก็ดินนานี่แหละดินแม่
โอ้แต่ว่าได้แบ่งได้ปันอยู่บ่เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็
แบ่งเรียบร้อยแล้ว โตเพิ่นเกี่ยวเบิดหั้นแม่นเบิดแหละ
อืม โดยโดย
เราก็เอาโตยังบ่ทันสุก
อืมแบ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ้าวเจ้าคือบ่เอาตัวสุกก่อน
เพิ่นอยากได้ให้เพิ่นเลือกก่อน
<laughs> โอ้ ตามใจเพิ่น อืม ถือว่าน้องเพิ่นก็ใจกว้างเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ก็ให้ถูกต้องกันหั้นแหละเนาะ
แม่น
บ่อยากให้มีบาดแผลในใจหั้นแหละ
แม่น
อืม
ถูกทั้งเพิ่นทั้งโตเนาะ
แม่นแม่นสบายอันนั้นเราสิคะนิ่งเด้
เพาะเม่นก็ดี
<laughs> โดยมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางน้องหยังเอ่ย
แจมมี่
เจมมี่เนาะบ่แม่นเอมมี่บ่
แม่น
ปกติเขาสิเอิ้นว่าจิม จิมมี่ แต่ว่ากิมก็ได้
จิมมี่
กิมมี่ก็ได้
อ๋อเป็นพี่น้อง
จิมมี่
แต่ชื่อในตัวจริงก็กิม
กิม
กิม กิมมี่
อืม ไผตั้งชื่อให้นี่แม่บ่
พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่ พ่อของแม่
พ่อใหญ่ โอ้
เพิ่นเป็น
คล้ายๆอ่าชื่อต่างประเทศเด้นี่
แม่น
เนาะ
สมชื่อเลยเดะ
คล้ายๆชื่อเกาหลอกเกาหลีไปพู้นแหล้วเนาะ
คนชื่อก็งามนามก็คล่อง คนก็งามนำ
แม่น
<chuckles>
เจ้าเป็นลูกคนกกเลยเนาะล่ะ
น้องหล้า
น้องหล้าบ่
ลูกสาวหล้าบ่
ผู้สุด
อ้าว
แม่นลูกสาวหล้า
บ่มีผู้น้อยอีกบ่
บ่
เอ้าสุดท้องมาเลยซะเนาะ
เป็นลูกสาวหล้า
อ๋อ
อืม
อ้าว อันว่าเอื้อยน้องเจ้ามีกันจักคนซะ
อ้ายก็มีสาม แต่ว่าผู้หนึ่งไปอยู่นำน้าสาวแล้ว เอื้อยก็มีหนึ่ง ก็ประมาณสี่คน
อ๋อเจ้าก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่เจ้าอะ
เรียนฮอดแต่ ป. ฮอดแต่ ป. ห้า บ่มีเงินไปเรียนต่อแล้วก็เลยออก
อืมก็เลยย้าเนาะ
อืม
ถ้ามีเงินต่อคือสิเรียนต่อแม่นบ่
แม่น
ตอนนี้เด้ค่ะยังคิดอยากเรียนอยู่บ่
อ๋อ
แต่ก็คิดแต่ก็คือสิบ่กลับไปเรียน
<laughs> มันสายเกินน่ะบ่
แม่น แต่ก็ว่าคันเข้าก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าบ่อยากเรียนแล้ว
ย้านย้านว่าเนาะย้านว่ามีแบบต้นหอต้นทุนแบบคิดว่างเปล่าได้อยากไปร่ำไปเรียน
แม่น
อ่าเพื่ออนาคตต่อไปอีกอายุเพียงสิบหกปีเอง
เพราะว่า แม่นอายุส่ำนี้ก็นั่นอยู่เนาะ
แม่น
เรียนยังได้อยู่
โอ้ยสาวปลายปีก็จบแล้วเนาะ
แม่น
อืมถ้าว่าเข้าเรียนก็ได้
ถึงสิมีประวัติก็อย่าเนาะ เรียนได้
แม่นเพราะเราก็ขาดเลิกลาเนาะกับลูกกับผัวแล้วเนาะก็ถือว่าเราโสดอีก
เรียนนี่บ่มีมื้อ สิ้นจบ แม่น สุด
รอบสอง
<chuckles>
<laughs>
แม่น
อ่า ทางน้องก็คือสิคิดบ่เอาง่ายเนาะบัดนี้ ทำใจก่อนบ่
ก็ว่าพังเบิ่งสองสามปีไปหน้าก่อน แต่ก็เว้าบ่ได้เนาะคนเรา
อืม
แม่
<laughs> บ่แน่บ่นอนเนาะ
แม่น ชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอน
อ่า ถ้าว่าไผถูกใจก็สิโอเคนำหั้นแหละเนาะ
แม่น
อืม แม่นๆ
บางทีเว้าบ่ได้หย่ากันได้ห้าเดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งนี่ก็ ลางเทื่อมีคนแบบรู้ใจเนาะ
แต่ว่าคุยก็สิคุยอยู่
คนคุยกัน
แต่ว่าให้เอาแบบปุ๊บปั๊บที่ว่ามาขอมาแต่งหั้นบ่ได้
บ่เอาแล้วเนาะบัดนี้
แม่น ยังบ่พร้อม
อืม อือๆๆ
โดย ๆ
การที่ว่าเราใช้ชีวิตคู่ก็คือผ่านมาแบบเจอแล้วแบบเมื่อย แบบเราเฮ็ดหยังก็ยาก
อื
การที่ว่ามีชีวิตคู่
ม อ่า เว้าง่ายง่ายเนาะ
แม่น
ก็คือแบบว่าชีวิตคู่กับโสดตัวใดดี
ก็สิเป็นโสด แบบเราอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด แบบหาเงินหาคำ เราอยากใช้ก็ใช้ เราบ่อยากใช้ก็แล้วแต่ แบบข้าวน้ำเราอยากกินก็กินนะ แบบบ่ยาก แบบถ้ามีชีวิตคู่เราก็ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนู่นนู่นนี่นี่
แม่น
แบบมันยาก
เอาใจบ่ อืม เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
โดย โดย
ก็
ก็หลายคนเขาก็คือสิรู้เนาะ
ดีไปคนละอย่าง
การที่ว่าใช้ชีวิตคู่
แม
แม่น
่น
ก็คือว่าเนาะ ก็บางคนก็สิบ่รู้เดะล่ะ ผู้ใดโสดหั้นนะ
อืม
ก็สิบ่เข้าใจในสิ่งนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าทางเพิ่นก็คือแบบสาวโสดนี่บ่ได้ผ่านประสบการณ์ อ่า คือเจ้านี่ผ่านประสบการณ์มาแล้วอาจสิรู้
แม่น
อืม เคยเจอผ่านมาแล้ว ทางเราก็แบบว่า เออ คบหาไผก็สิแบบไตร่ตรองดีดีก่อนหั้นนะ
แม่น
อืม ก็เพื่อว่าความแน่นอน
แบบ การที่ว่าอันนี้ก็แบบ แบบครั้งแรกก็เจอครั้งแรกก็แบบเป็นไปเลย แบบมันก็อยากให้แบบคนเรามันก็แบบเป็นบทเรียนหลายหั้นนะ แบบ
แม่น แม่นเนาะ
แม่น เพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะ
แม่น
คันสิแบบปุ๊บปั๊บโลดก็บ่ว่า ก็ต้องคุยนี่คุยได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าต้องคุยกันไปโดนโดนก่อน อ่า อย่างต่ำแท้ก็หกเดือนเจ็ดเดือนไปเนาะ ก็ยังไคอยู่เดะคุยกันนี่ ถ้าว่าคุยปุ๊บปั๊บโลดก็ โอ้ <chuckles>
ก็คิดแบบ อ่า สิเอาใช้ชีวิตก็คือว่าแบบสิเอารุ่นเดียวคราวเดียวกันได้บัดนี้เนาะ หรือว่าแนวใด
ก็อันนี้ก็ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
แม่น
อืม บ่รู้อนาคตเราเนาะ
แม่น
อืม ก็บ่รู้ว่าอนาคตสิเป็นแบบใด
แม่น
สิเจอแบบใดอีกเนาะ <laughs>
ชีวิตคนเราอันนี้ก็ยังบ่รู้ แบบมันบ่แน่บ่นอน
แม่นแม่นความ
แม่น
บางคนก็เจอดีแล้วก็ชั่วก็มี
เจ้า
ถ้าเจอชั่วแล้วดีก็มี มันก็แบบหลายหั้นนะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็ยังบ่รู้ว่าสิเป็นผู้แบบส่ำกันหรือว่าใหญ่กว่าหรือว่าน้อยกว่า อันนี้ก็ยังบ่รู้
อืม โดยโดย ถ้าว่าอยากคัดได้มันก็อยาก อ่า อยากเอารุ่นหลายเรานี่แหละเนาะ
อืม
มันก็บ่รู้หั้นแหละชีวิตดวงชะตาของเรา
แม่น แม่น คนเราเลือก
แม่นมันอยู่ในกำ
เนื้อคู่เนาะ
บ่ได้
มือเรา
แม่น
อืม แม่นแม่นแม่น
เลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เลือกบ่ได้คือว่าแหละ หลีกปัญหานี้บ่ได้ ขึ้นอยู่กับ อ่า ทุกคนหั้นแหละเนาะ แต่ว่ามันแตกต่างกันซื่อซื่อ
อยู่ในกำมือแม่นอยู่ในกำมือเจ้าของ
โดย โดย
เขาถือมาแบบใดก็สิได้แบบนั้น
แม่น แม่นความเจ้าเนาะ อืม
อืม
จั่งใดก็สู้ต่อหั้นแหละเนาะเพราะว่าเราก็ต้องตั้งชีวิตหรือว่าอนาคตเราต่อไปอีกมานี่ตั้งมกตั้งใจอ่าทำมาหากินต่อไปอีกเนาะ
แม่น แม่น โดย
อืมทางเจ้าก็ยังน้อยหนุ่มคือว่าแหละเนาะ
แม่น
อ่าจั่งใดก็สู้ต่อน้องเอ้ยก็คือแบบผ่านมันพ้นมาแล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
ฮะ
อ้าวเนาะ เราก็รู้เรื่องรู้ราวเป็นที่เรียบร้อยว่าทางน้องเพิ่นนี่
<laughs> เอ้าบาดนี้น้องก็ได้คือยิ้มคือหัวไปนั่นเนาะบาดนี้
จั่งว่าแนวใด ได้แต่ยิ้มแต่หัว โอ้ย น้องเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
อ๋อแม่นๆๆ
แม่น ยิ้มหัวเก่งเดะเพิ่นก็
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว
อือ
กินกับหยังเด้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะสาวแก้ว
แม่น
<laughs>
กลางวันก็แซ่บอยู่
<laughs>
โดย ทางเพิ่นนี่ได้เฮ็ดหยังเด้มื้อนี้ เกี่ยวข้าวบ่
แม่น เกี่ยวข้าว
อืม อันนี้ก็ขึ้นพักเที่ยงบ่ล่ะ
แม่น ขึ้นกินข้าวเที่ยง
โดย โดย
พักเที่ยงก็แม่น
ทางทีมงานเราก็
เลยบ๊ายบายก็เข้าโตเด้อเนาะ
โดย
แม่น ก็สิลงเวียกต่อแหล้วนี่ หรือว่าลงมัดข้าวบ่
แม่นๆ
หรือว่าลงคน
บ่แบบ คนใส่สาดแบกขึ้นมาโลด บ่ได้มัด
เอ้า
เอ้าเฮ็ดแบบใดล่ะบัดนี้
คือว่าแบบนั้นบัดนี้
เอ้าก็เอาจับจับใส่สาดแล้วก็อันนั้นก็
อืม
กอก้อบ่
แบกขึ้นมา
โอ
อ๋อ
้ แบบอั่นเกี่ยวเป็นกำ
ก็คือในลานเห็นนั่นแหละ แม่น มัด
แล้วก็เอาฮุบใส่สาดแล้วแบกเอา
แม่น
อ๋อ
แบบนี้ก็มีเนาะ <laughs> เพิ่งรู้ได้นี่
แม่ บัดเขามาปั่นแล้วฮุบขึ้นฮุบขึ้นเลย
แม่น แต่ก็
ก็เว้า
อืม
เพิ่นก็สิปั้นยากแหน่จักหน่อยหั้นแหละ
ง่ายๆ
แบบมันบ่คือเป็นมัดเดะ
อืม
เป็นมัดหั้นเราโยนใส่โลดมันก็
แม่น
แต่ว่าเว้าง่ายๆก็ทางบ้านน้องเพิ่นนี่มันบ่มีต้นไผ่ต้นนั้นบ่
โดยโดย
ก็มีแต่ว่าแต่เก่าก็มันยาก แบบมันบ่หลายคนอยู่แต่กับแม่กับหลาน หลานก็ไปโรงเรียนแล้วมีแต่ข้อยกับแม่สองคน เดี๋ยวนี้อ้ายหาก็มาเมื่อคืนนี้แต่เวียง
อื
อืม
ม
แต่เก่ามันก็ยาก ผู้หนึ่งบัดสิมัด ผู้หนึ่งบัดคนจั่งซี้ก็เพื่อกองผู้นั้นนี้นี้นั้นนั้นหั้นนะมันก็ยาก
อืมอือๆ
โดยโดย
แล้วน้องสาวก็หาออกมามื้อนี้
น้องสาวมาแต่ไส
เพิ่นก็อยู่บ้านน่ะ แต่กี้เอาหลาน เอาหลานผู้นั้น
โอ้
หลานมีสองคนเดะผู้น้อย
อ้ายคือไปเอาเอาเมียอยู่เวียงบ่เอ้า
บ่
จั่งใดได้บัด
อ้ายหั้นเอาคนบ้านโนนแต่ปะไปแล้วอะนะ
อืมผู้อุ้มลูกนี่บ่
แต่ไปเฮ็ดเวียก
อันนี้หั้นคนมาแต่ปากเซ เอาเอื้อย อันนี้เป็นเขยเขา
อ๋อ คนใดอีกเนาะบัด
อ้ายข้อยอีหลีพู้นผู้หนึ่ง ผู้ที่ว่าเลามักกะทุนนั้น อันนั้นอ้าย อ้ายแท้แท้
อืมเนาะก็บ่รู้เนาะมันคนหลายอยู่แถวนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะหมู่คู่เพิ่นอ่าพี่น้องก็จักแม่นผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น คือหลายผู้หลายคน
และอีกผู้หนึ่งก็บ่แม่น อันนั้นก็เป็นตาดองตาดองร้างแล้วนะ
ผู้ใดเลย
อ๋อ
ผู้ที่ว่าจ่อยจ่อยน่ะหั้นเดะ
อ๋อเออๆๆๆโดยโดย
มันน่ะบ่แม่นอ้ายเดะ เขามาเกี่ยวข้าวช่วยซื่อซื่อ
เออ อ่ะจั่งใดสาวแก้วเราเนาะก็สิได้อำลาพาจากน้องได้บัดนี้เนาะ
แม่น ก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ
เพื่อเพิ่นแม่นน้องก็สิได้
โดยโดย
แม่น
ไปเก็บไปเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้พ่อพี่น้องเอ้ย
ทาง
เวลาเวลา
เพราะว่า
ทีมงานเราก็
มันก็เหลือน้อยเนาะ
แวะเวียนเข้ามาตอนเที่ยงเนาะพอดี
แม่น
แม่นแม่น
เพิ่นพักเที่ยง
แม่น
โดย
คือตอนนี้ก็ครึ้มฝนเด้เขาว่าสะนวน
อืมแม่น
แม่น เราก็สิอำลาน้องเมือ เพราะว่าน้องก็สิลงขนข้าวเนาะ
แม่น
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 อันนี้ก็ได้แบบมาเยี่ยมมายามเรื่องราวนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
ก็รู้ข่าวรู้คราวนิดหน่อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะก็สิประมาณนี้แหละน้องหล่ะเนาะจั่งใดทางเอื้อยก็กลับก่อนเด้อโดยอ่ะจั่งใดก็สู้ต่อหั้นแหละเนาะ
โดยอะ
บ่ให้ท้อเนาะ
แม่นเป็น
โดยบ่ให้ท้อแท้
โดย
เป็นกำ
ชีวิตคนเราเนาะ
แม่นทางเราก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่น
ก็ทางเราก็ โดยโดยเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เนาะบ่ให้ท้อ
แม่นแม่น โดยโดย
โดย
กับชีวิตคนเราก็มันเลือกเกิดบ่ได้
แม่น
แม่น
แบบถือมาแต่เกิดแล้วเนาะเพิ่นแต่งตั้งให้เป็นที่เรียบร้อย
แม่น แม่นเลือกเกิดเลือกทำบ่ได้ดอกเนาะ
<laughs>
โดย
แม่น
โดยโดยอ่ะจั่งใดกลับก่อนเด้อล่ะเด้ออ่ะสบายด
อะโดย อะสบายด
โดยสบายีดีสบายดี
ี
โดยโดยก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าสาวนวลก็มาเยี่ยมมายามและทางน้องเอมมี่เพิ่นก็บ่อยากออกมาชี้แจงเรื่องที่มันผ่านมาก็จบแล้วต่อกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่อยากมีอ่าแนวบาดหมางหรือว่าข้องมกข้องใจสองกำสองฝ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต่างคนก็ต่างไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จบกันด้วยดีเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เห็นโฆษณาของสาวน้อยขึ้นมาก็อย่าลืมอ่าเบิ่งให้จนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบใจสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี